วิญญาณตั้งอยู่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีอยู่ในที่นั้น อุปมาด้วยแสงกับฉาก ภิกขุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้เป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของสัตว์ผู้เกิดแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์แก่เหล่าสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด อาหารสี่อย่างนั้นมีอะไรบ้าง อาหารที่หนึ่งคืออาหารคือคำข้าวที่หยาบบ้างละเอียดบ้าง อาหารที่สองคือผัสสะ อาหารที่สามคือมโนสัญเจตนา อาหารที่สี่คือวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลอาหารสี่อย่าง เป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของสัตว์ผู้เกิดแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์แก่เหล่าสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด ภิกขุทั้งหลาย ถ้ามีราคะ มีนันทิ มีตัณหา ในอาหารคือคำข้าวแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ ในอาหารคือคำข้าวนั้น วิญญาณตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปมีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปมีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปมีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่มีความโศก มีธุลี และมีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้ามีราคะ มีนันทิ มีตัณหา ในอาหารคือผัสสะแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ ในอาหารคือผัสสะนั้น วิญญาณตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปมีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปมีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปมีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่มีความโศก มีธุลี และมีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้ามีราคะ มีนันทิ มีตัณหา ในอาหารคือมโนสัญเจตนาแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ ในอาหารคือมโนสัญเจตนานั้น วิญญาณตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปมีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปมีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปมีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่มีความโศก มีธุลี และมีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้ามีราคะ มีนันทิ มีตัณหา ในอาหารคือวิญญาณแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ ในอาหารคือวิญญาณนั้น วิญญาณตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปมีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปมีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปมีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่มีความโศก มีธุลี และมีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมื่อมีน้ำย้อม คือครั่ง ขมิ้น สีเขียว หรือสีบานเย็น ช่างย้อมหรือช่างเขียน ก็สามารถเขียนรูปสตรีหรือรูปบุรุษลงที่แผ่นกระดาน หรือฝาผนัง หรือที่ผืนผ้าซึ่งเกลี้ยงเกลาได้ครบทุกส่วนแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น ถ้ามีราคะ มีนันทิ มีตัณหา ในอาหารคือคำข้าวแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ ในอาหารคือคำข้าวนั้น วิญญาณตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปมีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปมีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปมีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่มีความโศกมีธุลีและมีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลายถ้ามีราคะมีนันทิมีตัณหาในอาหารคือผัสสะแล้ววิญญาณก็ตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามอยู่ได้ในอาหารคือผัสสะนั้น วิญญาณตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามอยู่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปมีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปมีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปมีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่มีความโศกมีธุลีและมีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลายถ้ามีราคะมีนันทิมีตัณหา ในอาหารคือมโนสัญเจตนาแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามอยู่ได้ ในอาหารคือมโนสัญเจตนานั้น วิญญาณตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามอยู่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปมีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปมีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปมีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่มีความโศกมีธุลีและมีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้ามีราคะมีนันทิมีตัณหา ในอาหารคือวิญญาณแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามอยู่ได้ในอาหารคือวิญญาณนั้น วิญญาณตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามอยู่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปมีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปมีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปมีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่มีความโศกมีธุลีและมีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมื่อมีน้ำย้อมคือครั่งขมิ้นสีเขียวหรือสีบานเย็น ช่างย้อมหรือช่างเขียนก็สามารถเขียนรูปสตรีหรือรูปบุรุษลงที่แผ่นกระดานหรือฝาผนังหรือที่ผืนผ้าซึ่งเกลี้ยงเกลาได้ครบทุกส่วนแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น ถ้ามีราคะมีนันทิมีตัณหา ในอาหารคือคำข้าวแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามอยู่ได้ในอาหารคือคำข้าวนั้น วิญญาณตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามอยู่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปมีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปมีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปมีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่มีความโศกมีธุลีและมีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเรือนยอดหรือศาลาเรือนยอดมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกอันเปิดไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้ก็ตาม เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นมาแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ส่องเข้าไปทางหน้าต่างแล้วจะปรากฏอยู่ที่ส่วนไหนแห่งเรือนนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจะปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายถ้าฝาเรือนด้านทิศตะวันตกไม่มีแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจะปรากฏที่ไหน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจะปรากฏที่พื้นดินพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายถ้าพื้นดินไม่มีแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจะปรากฏที่ไหน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจะปรากฏในน้ำพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายถ้าน้ำไม่มีแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจะปรากฏที่ไหน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏแล้วพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น ถ้าไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาในอาหารคือคำข้าวแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามไม่ได้ในอาหารคือคำข้าวนั้น วิญญาณไม่ตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามไม่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็ไม่มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็ไม่มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็ไม่มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็ไม่มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปไม่มีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีความโศกไม่มีธุลีและไม่มีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลายถ้าไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาในอาหารคือผัสสะแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามไม่ได้ในอาหารคือผัสสะนั้น วิญญาณไม่ตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามไม่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็ไม่มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็ไม่มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็ไม่มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็ไม่มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปไม่มีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีความโศกไม่มีธุลีและไม่มีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลายถ้าไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหา ในอาหารคือมโนสัญเจตนาแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามไม่ได้ในอาหารคือมโนสัญเจตนานั้น วิญญาณไม่ตั้งอยู่ได้เจริญงอกงามไม่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็ไม่มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็ไม่มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็ไม่มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็ไม่มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปไม่มีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีความโศกไม่มีธุลีและไม่มีความคับแค้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้าไม่มีราคะ ไม่มีนันทิ ไม่มีตัณหา ในอาหารคือวิญญาณแล้ว วิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เจริญงอกงามไม่ได้ ในอาหารคือวิญญาณนั้น วิญญาณไม่ตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามไม่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็ไม่มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็ไม่มีในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใด การเกิดในภพใหม่ต่อไปก็ไม่มีในที่นั้น การเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็ไม่มีในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปไม่มีในที่ใด เราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีความโศก ไม่มีธุลี และไม่มีความคับแค้น